สวัสดีค่ะ ดิฉันสุรางคณา วายุภาพ เป็นผู้ดำเนินรายการคิดเพื่อชาติ The New Chapter รายการซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวปอ กับ TNN2 วันนี้เราจะได้รับฟังรับชม หัวข้อที่น่าสนใจมากค่ะ นักธุรกิจจะทำอย่างไรให้อยู่รอดจาก Covid-19 ดิฉันได้รับเกียรติวันนี้จากคุณนฤพนธ์ เตชะวัฒนวรรณา ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการ คอสโม กรุ๊ป นะคะ แล้วก็เป็นประธานสมาคมหอการค้าไทยสวิสด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณนฤพล
สวัสดีครับพี่แอน
ดิฉันขออนุญาตเรียกคุณนฤพลว่าพี่ช้างแล้วกันนะคะพี่ช้างเรียนวปอ
ครับ
โดยธรรมเนียมปฏิบัติของวปอ เราจะเรียกเพื่อนร่วมรุ่นว่าพี่นะคะ
ครับ
โดยที่ไม่ยึดติดกับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น พี่ช้างเป็นคนหนึ่งซึ่งคร่ำหวอดอยู่ในวงการ Luxury Packaging หรือสินค้า High End ซึ่งเป็นชิ้นส่วนของสินค้าพวกนาฬิกาชั้นสูงนะคะ หรือว่าเป็นพวกคอนยักหรือไวน์เป็นต้น ได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคะพี่ช้าง จาก Covid-19 แล้วก็ยูเครน
ขอบคุณครับพี่แอน
ค่ะ
เล่านิดนึงนะฮะ
ค่ะ
บริษัทในเครือก็50กว่าปีแล้วฮะเราทำอยู่เบื้องหลังของพวกสินค้า
ค่ะ
luxury ต่างๆเนี่ย
อืม
เราก็ทำพวกชิ้นส่วนนาฬิกาเนี่ยของระดับสูงแล้วก็ของ High-end Packaging ทั้งหลายเนี่ยก็บอกกระทบไหมเนี่ยกระทบทุกอย่างครับเพราะว่า
ค่ะ
คือเวลาเกิดสงครามหรือเกิดเหตุการณ์เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ต้องการใช้ของพวก
ค่ะ
luxury หรอกครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะฮะพี่อยู่บ้านโดนกักตัวอยู่บ้านพี่คงไม่ได้ใช้อะไร
แล้วพี่ทำไงคะ
สิ่งแรกเลยเนี่ยฮะ
ค่ะ
ข้อหนึ่งเลยฮะ
ค่ะ
ผมเช็คก่อนว่าผมจะอยู่รอดได้นานขนาดไหน
อืม ค่ะ
แต่ก็จะรู้รอดได้นานขนาดไหนคือข้อมูลสำคัญ
แปลว่าพี่ต้องเช็คเงินในกระเป๋าของพี่
เช็คทุกอย่าง
ค่ะ
เช็คทุกอย่างเลยนะฮะว่าสิ่งแรกเลยเนี่ยณ
ค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ครั้งแรกเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์นั้นจะยาวนานขนาดไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามีออเดอร์อยู่ในมือ
ค่ะ
เราก็ผลิตสินค้าตามปกติ
ค่ะ
เรามีพนักงานอยู่เท่าไหร่เราก็มีพนักงานอยู่คอยดูแลต่างๆนะฮะลูกค้ายังไม่ได้บอกว่ายกเลิกสินค้าเราก็ต้องผลิตตามนั้นเพราะว่าเราไม่ผลิตไม่ได้ตามคำสั่งซื้อของลูกค้านะฮะ
ค่ะ อืม
เงินที่ใช้จ่ายก็ต้องใช้จ่ายไปตามขั้นตอนแต่พอเกิดเหตุการณ์โควิดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ อา
เกิดการล็อกดาวน์ขึ้นมา
ค่ะ
พี่แอนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ตกใจก่อนเลยค่ะ อย่างแรก
นั่นครับสิ่งแรกเลยเนี่ยฮะ
ค่ะ
ตั้งสติก่อนฮะ
โอเค
คือสำหรับผมเนี่ยแรกเลยว่านั่งสติก่อน
ค่ะ ค่ะ
เช็คข้อมูลหมดทั่วโลกนะ
อืม
บริษัทที่เมืองจีนเป็นยังไงเนี่ยลูกค้าต่างประเทศที่สวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสอเมริกาเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
โควิดเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาเกิดในจีนก่อน
อืมค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยเริ่มมาปุ๊บในประเทศไทยเนี่ยเราบอกเฮ้ยเรายังไม่เป็นไรนะฮะ
ค่ะ
จีนนี่ประมาณปลายปี 2019 นะฮะ
ค่ะ
ของอเมริกาเนี่ยพอเริ่มมาเริ่มก่อนเราหน่อยหนึ่งของเราเนี่ยมาล็อกดาวน์ทีหลัง
ค่ะ
แล้วของเราเนี่ย เหตุการณ์เนี่ยทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันเกิดนิดเดียวในตอนแรกจำได้ไหมฮะ
อืม ใช่ไม่นึกว่าจะ2 ปีขนาดนี้2 ปีกว่าด้วย
คิดว่าเป็นแค่หวัดธรรมดานะฮะใช่
ค่ะ ค่ะ อา
เราก็คิดในมุมหนึ่งหัวใจไม่เป็นไรนี่เขายังพูดว่าเป็นธรรมดาเลยไม่เคยเห็นเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ค่ะ พอผ่าน3 เดือนแล้วชักไม่แน่ใจแล้วชักหวั่นไหวแล้ว
ไม่ถึง3 เดือนเลยครับผมเช็คกับประเทศจีนก่อนเลยว่า
อ้อเหรอคะ ค่ะ
จีนล็อกดาวน์ตั้งแต่เดือน
อืม
มกราเลยเพราะมันเกิดที่อู่ฮั่นก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ตอนนั้นประเทศจีนเนี่ยล็อกดาวน์จริงๆนะฮะ
อืม
ปิดประเทศทั้งหมดเลยเดินทางมาประเทศไทยไม่ได้นักท่องเที่ยวต่างๆไม่ได้เนี่ยหมายความว่าไงฮะ
ค่ะ
ผมเดินทางเข้าประเทศจีนไม่ได้
พี่ลงทุนในจีนด้วยถูกไหมคะ
เราลงทุนในประเทศจีนมาเมื่อปี
ค่ะ
1993 นะฮะ
ค่ะ
ลงทุนมาเกือบ30 ปีนะฮะตั้งแต่ประเทศจีนเพิ่งเปิดเลยนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ณวันหนึ่งลงทุนมาแล้วก็เดินทางเข้าไม่ได้เนี่ย
อืม
แต่จริงๆเดี๋ยวเราเตรียมตัวไว้ตั้งแต่แรกว่า เรามีคนที่ดูแลอยู่แล้วเดินทางไม่ได้
อา
ก็ไม่ได้มีปัญหา แต่มีปัญหาคือ
ค่ะ
ลูกค้าไม่ให้ส่งของ
อา
รายได้ไม่มี พนักงานทำงานไม่ได้
ค่ะ
ของที่ต้องส่งส่งไม่ได้
อืม
เนี่ยส่งไปแล้วไม่ได้เงิน
อืม
และไม่มีงานให้ทำต่อ
แล้ว
หมายความว่าไงฮะ
พี่แก้ปัญหายังไงคะ1 2 3เลยค่ะ
เช็คก่อนเลยครับ
ค่ะ
ข้อที่1เลยเนี่ย
ค่ะ
สมมติถ้าพี่อยู่ในห้องห้องหนึ่งมีอากาศ
ค่ะ
limit
ค่ะ
พี่ต้องรู้ว่ามันเหลืออีกกี่นาทีที่จะหมดลมหายใจ
อืมค่ะ
เหมือนกันครับ
อา
ธุรกิจก็เหมือนกัน รายได้ไม่เข้าค่าใช้จ่ายยังมีอยู่เนี่ยเพราะเราค่าใช้จ่ายเหมือนเรายังใช้อากาศอยู่ฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราต้องเช็คว่ามันมีกระแสเงินสดอยู่เท่าไหร่
ค่ะ
รายจ่ายที่ยังต้องมีต่อไปเท่าไหร่และเงินรายได้มันจะเข้ามายังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือสิ่งแรกเลยว่า
อา
กระแสเงินสด เช็คที่เป็นยังไง
ต้องเช็กกระแสเงินสดก่อน
กระแสเงินสดเป็นยังไงจะอยู่รอดได้ขนาดไหน
อา 2 จะอยู่รอดได้นานแค่ไหนค่ะ
จะมีออเดอร์หรือเปล่า
จะมีออร์เดอร์หรือเปล่า
ตัวนี้ question mark ตัวใหญ่นะครับ
ค่ะ แล้วจำนวนลูกจ้างที่จ้างอยู่ซึ่งยังทำงาน full time แล้วก็งานลดลงเนี่ยพี่ทำไงกับเขาคะ
ครับ สื่อสารครับ
สื่อสารค่ะ
สิ่งแรกเลยเนี่ยเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา
อืมค่ะ
ต้องสื่อสารก่อนว่า
ค่ะ
จะเกิดเหตุการณ์ยังไงบ้าง
อา
การสื่อสารนี้ตั้งแต่ระดับผู้บริหารสูงสุด
ค่ะ
ระดับกลางระดับล่าง
ค่ะ ค่ะ
สื่อสารทั้งภายนอกและภายใน
ค่ะ
สื่อสารทั้งภายนอกคืออะไร
อืม
ต้องคุยกับลูกค้าว่าออเดอร์ของคุณยัง confirm อยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ส่งไปของไปแล้วเนี่ยเราได้เงินนะ เมื่อไหร่ถึงจะได้เงินเพื่อมา
โอเค ค่ะ
planning ว่าเราจะมี เข้ามาเท่าไหร่ สื่อสารขั้นที่2ก็คือ เหตุการณ์ที่อยู่ในการใช้จ่ายภายในเนี่ยถ้าหากอะไรที่ทำแล้วไม่ได้เงินเราไม่ทำ
โอเค
เรายังต้องไม่ทำนะฮะ
ค่ะต้องตัดสินใจ
และที่ ต้องตัดสินใจคือความกล้าในการตัดสินใจ
ค่ะ อา แล้วเรื่องค่าจ้างลูกจ้างอะคะ
ก็มีทุกมาตรการนะครับเนี่ย
ค่ะอาค่ะ
คือ เราต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมของที่ผมทำในอุตสาหกรรมที่เรียกว่าต้องใช้ฝีมือ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่า labor intensive ในระดับหนึ่งแต่เราก็มี automation ในระดับหนึ่งเพื่อจะใช้ผสมผสานกันไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องบอกว่า ถ้าหากว่าเกิดโควิดนะฮะ
ค่ะ
อันที่หนึ่งเนี่ยคนมาทำงานไม่ได้ทำไง
อืม
คุณปิดทั้งลายเลยนะ
ค่ะ
ถึงแม้จะต้องส่งของแต่ส่งของไม่ได้แต่ว่าต้องปิดหมด
อา ค่ะ
ณตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า bubble and seal จนใช้จนปัจจุบันนะฮะ
อืมค่ะ
การสื่อสารว่าใครติดต้องเช็ค
ค่ะ
เช็คแล้วเป็นยังไงแม้แต่เตรียมที่จะมานอนอยู่ในโรงงานเลยนะครับ
ค่ะ อืมต้องดูแล
ก็ต้องดูแลนะฮะ
แล้วต้องลดค่าจ้างอะไรพวกนั้นด้วยไหมคะ
เขาเรียกว่า ร่วมใจสู้
ร่วมใจสู้น่ารักมากค่ะ
<laughs> มีบางท่านก็ร่วมใจจากเนี่ย
ค่ะ อ๋อร่วมใจจากคือไม่อยู่กับเราแล้ว
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีหนทางเนี่ยเขาถึงเวลาเกษียณสามารถจะ
ค่ะ ค่ะ
early retire ได้เราก็มีแพ็กเกจของเขาไปเหมาะสมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อา
บางท่านก็ต้องคุยกันว่าโอเคถึงแม้จะไปเนี่ยค่อยๆผ่อนจ่ายได้ไหมเนี่ยเพราะว่าเราต้องการอะไรเราต้องการ
ค่ะ ค่ะ
reserve ให้เรามีอากาศอยู่นานที่สุด
อืม
มีเลือดกระแสเลือดสดอยู่นานที่สุด
ค่ะงั้นพี่ก็ต้อง1คือเช็กเงินในกระเป๋าตัวเอง 2สื่อสาร3จะต้องดูแลพนักงานอย่างเข้าใจด้วยกันนะคะว่า
ครับ ครับใช่ครับ
เราต้องช่วยกันนะคะ
ใช่ครับ
โควิดยังไม่จบเลย
ครับ
ยูเครนรัสเซียก็มาแล้วสงคราม
นะฮะ
กระทบซ้ำ สถานการณ์ไหมคะ
กระทบแน่นอนครับ
<chuckles> ค่ะ
แต่ผมมองอีกมุมนะฮะเป็นโอกาสด้วยครับ
ค่ะ ว่า
คือณเวลาตอนนี้ เหตุการณ์ที่ตอนโควิดเนี่ย
อืมค่ะ
มันก็ต่อเนื่องมาก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ย เราเข้าไปประเทศจีน
ค่ะ
นะเข้าไม่ได้
อา
ลูกค้าจะเข้าไปเข้าไม่ได้เขาจะหาเนี่ยหาที่รองรับ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยแหละฮะเป็นแหล่งที่รองรับอันหนึ่ง
อืม ค่ะอาค่ะ
ผมไม่เคยคิดว่าลูกค้าที่เคยไปสั่งที่อื่นแล้วตอนนี้มาขอว่าฉันอยากจะสั่งประเทศคุณสั่งของของคุณที่ประเทศไทยนี่แหละ
อ๋อ เพราะอะไรคะพี่
เพราะว่าเขาไม่มีเขาเรียกว่า alternative source of supply
อืมค่ะ
ต้องมีว่าที่รองรับ
อาค่ะ
ซื้อของจากที่นี่ไม่ได้มีที่ไหนรองรับบ้าง
โอเค
อะไรต้องเผื่อไว้ไงฮะ
ค่ะ แปลว่าเราต้องปรับตัวตลอดเวลา
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อตอบโจทย์ลูกค้า
ทุกอย่างเป็นปัญหา
จากไหนก็ตามค่ะ อืม
บางอย่างเป็นโอกาส
ค่ะ
แยกแยะให้ถูก
ค่ะ
เป็นการสื่อสาร
ค่ะ
เตรียมตัวพร้อมหมด
ค่ะ
บางครั้งเรื่องตรงนี้เรา bubble and seal ฮะ
ค่ะ
ทำงานไม่ได้เราก็ต้องจัดว่าเราใช้เครื่องจักรทำได้
ค่ะ
คนตรงนี้กลุ่มนี้ทำได้เพราะฉะนั้นเราแก้เป็นเรื่องๆแยกย่อยมาเป็นเรื่องๆแล้วแก้ปัญหาทีละอย่างสื่อสารให้รู้เรื่อง
อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าเกิดความมั่นใจว่าสิ่งที่สั่งของได้ของแน่
ค่ะ
เรามั่นใจว่าเราได้เงินแน่ พนักงานมั่นใจว่าได้ทำงานแน่เพราะเราสื่อสารถ้าคนไหนติด
ค่ะ อา
เราก็ให้หยุด
ค่ะ
แล้วก็คือเป็นยังไงมาตรการก็ต้องออกมาชัดเจนนะฮะ
ค่ะ แปลว่าการสื่อสารนี้มีพลังมากนะคะในการแก้วิกฤตให้เป็นโอกาสหรือ
ผมว่าการสื่อสารเป็นทุกเรื่อง
ค่ะ อาค่ะ
ในทุกๆกรณี
ค่ะ
ทั้งมีวิกฤตและไม่มีวิกฤตนะฮะ
เกิดความชัดเจนเกิดความมั่นใจความแน่ใจใช่ไหมคะจาก2เหตุการณ์นี้คือทั้ง
ใช่ครับ
Covid-19 ซึ่งยังไม่จบบวกกับสงครามยูเครนรัสเซียซึ่งดูจะยืดเยื้อพอสมควรนะคะ
ครับ
พี่ช้างได้วางแผนที่จะไปต่ออย่างไรที่จะ survive ในสถานการณ์ซึ่งมันดูปรวนแปรและผันแปรตลอดเวลาค่ะ
ผมแยกแยะเป็น4เรื่อง
ค่ะ
นะฮะในระบบการบริหารของผมจริงๆก็
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณเลยฮะที่ผมศึกษาพุทธศาสนามาผมใช้เรื่องนี้มาเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องแรกเลยผมใช้หลักปฏิจจสมุปบาท
ค่ะ ค่ะ
เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเกิดเหตุกับผลเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนี่คือเกิดเหตุนี้จึงเกิดเหตุนี้
ค่ะ อาค่ะ
เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ไม่มี
ค่ะ
เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็เลยดับ
เป็นตรรกะ
เป็นความจริงเป็นปัญญาของพุทธศาสนานะฮะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
เรื่องที่สองผมใช้คำว่าสติรู้ตัวทั่วพร้อม
อาค่ะ
คือเรามีสติอย่างเดียวไม่พอเราต้องรู้ตัวทั่วพร้อมหมายความว่ามีองค์ความรู้ทุกอย่างมาเรียนรู้รองรับหมดนะฮะ
ค่ะ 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 อาค่ะ
แล้วอันที่สามเนี่ย
ค่ะ
ต้องไม่ประมาท
ค่ะ
ทุกเรื่องเลยมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะฮะความไม่แน่นอนคือความแน่นอน
อืม ค่ะ ค่ะ
และอันสุดท้ายเลยเนี่ย ต้องมีกำลังใจตลอดเวลา
อืม
มีกำลังใจในการกล้าตัดสินใจเพราะถ้าหากว่ารู้แล้วแต่ไม่ทำไม่เกิดประโยชน์นะฮะเพราะฉะนั้น4เรื่องเนี่ยนะฮะทวนกันนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
หลักของ
พุทธศาสนา
การเหตุและผลเหตุและผลนะฮะ
ค่ะเหตุและผลค่ะ
ไม่ประมาท
ไม่ประมาทค่ะ
มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมก็คือมีองค์ความรู้ตลอดเวลาแล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจ
มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมค่ะ กล้าตัดสินใจค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ย เราเตรียมมาแล้วนี่ฮะ
อืมค่ะ
crisis เกิดมาแล้ว
ค่ะ
เราก็เตรียมแล้วนี่กระแสเงินสดเราเป็นยังไง
อา ค่ะ
ธุรกิจ run automation ได้หรือเปล่าตรงนี้ใช้คนตรงนี้ใช้เครื่อง
ค่ะ อา อา
ถ้าจะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้ตลาดตรงไหนเราเตรียมพร้อม
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วมีอะไรกันฮะก็ต้องเช็คตลอดเวลาว่าเงินไปในกระเป๋าอยู่ดีกินดีพนักงานอยู่มีองค์ความรู้ที่เพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
เสริมสร้างตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็มองดูว่าในทุกวิกฤต
ค่ะ
ก็มักจะมีโอกาส
อืม
โอกาสตรงนี้เป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยมองดูว่า สามารถอยู่กับการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ค่ะอา
นะฮะ
การอยู่กับการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เราไปรอดว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่า2เหตุการณ์นี้ก็เป็น2เหตุการณ์สำคัญที่ในที่สุดแทนที่จะกลายเป็นวิกฤตเราก็สามารถปรับตัวเราเองได้นะคะ
ผมใช้ว่าเป็นเรื่องที่ นักรบ
อืม
หรือนักธุรกิจซึ่งรบตลอดเวลาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีตลอดเวลา
ค่ะ
ยามไม่มีศึก
ค่ะ
เราก็พร้อมรบ
ค่ะ
พอมีศึกแล้วเราก็พร้อมแล้วไงฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่ช้างคิดว่าจะคิด Product Line ใหม่ๆไหมคะเพื่อตอบโจทย์สถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
มันเกิดขึ้นอัตโนมัติแล้วฮะ
อืมค่ะ
การทำงานไม่เหมือนเดิม
อา
การสื่อสารเราออนไลน์ได้
ค่ะ ค่ะ
เรา onsite ก็ได้
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเป็นระบบดิจิทัล
อา
การที่เคยเป็นไซโลไซโลไซโลเรากระจัดหมดเลยว่าทำยังไงให้มันสื่อสารได้หมด
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมไม่เคยที่จะอยู่บ้านนานขนาดนี้
<laughs> ค่ะ
ผมบอกว่าเป็นโอกาสมากเลยได้อยู่หน้าแต่ว่าได้สื่อสารและก็ได้
<laughs> ค่ะ อย่างทั่วถึง
บริหารอย่างออนไลน์คุยกับบริษัทที่เมืองจีนเราก็คุยได้คุยกับสวิสลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักลดไป10 กิโลฮะ
ซึ่งจากเดิมเราไม่เคยทำขนาดนี้
สมัยก่อนเราต้องกินข้าวลูกค้าเลี้ยงต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่บอกว่าไม่เป็นไรนะโควิด
ค่ะ
เราทำเฉพาะเรื่องที่สำคัญพอละ
เหมือนเป็นบททดสอบ มนุษยชาติไหมคะว่าต้อง survive ให้ได้เวลาเกิดเหตุการณ์ ทำนองนี้ขึ้นมา
คือ มันมีทฤษฎีหนึ่งที่ฝรั่งเขียนไว้ก็เรียก
ค่ะ
Black Swan เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหงส์ดำมันจะเกิดขึ้นมาตลอดเวลาและมันก็จะ
ค่ะ ค่ะ
repeat ของมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่ประมาทมันคือสิ่งที่ทดสอบตลอดเวลา
ค่ะ อา
ถ้าใครที่ประมาทก็อยู่ไม่รอด
ค่ะ
นะฮะไม่ได้บอกว่าเราเก่งนะฮะ เราใช้คำว่าเราเตรียมพร้อมกันแล้วกัน
ค่ะ อา
ไอ้การเตรียมพร้อมเนี่ยทุกท่านบริษัทใหญ่ๆที่ยังสามารถจะอยู่ได้เนี่ยผมเชื่อว่ามีเขาเรียกว่า
อืมๆๆ
risk management
ค่ะ
บริหารความเสี่ยงตลอด
ค่ะ
นะฮะ
เป็นกฎการอยู่รอดของผู้ที่ปรับตัวถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่สมัยชาลส์ดาร์วินนะคะก็พูดเรื่องนี้
ใช่ครับ
<laughs> ก็ยังใช้ได้อยู่
ใช่ครับ
เป็นคำพูด classic case มากที่ยังใช้ได้ถึงปัจจุบัน
ถูกต้องฮะมนุษยชาติอยู่ได้พร้อมกันได้เนี่ยเพราะเราสื่อสารเราสามารถจะสร้าง
ค่ะ ค่ะ
product ต่างๆการสื่อสารเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ นับว่าการพูดถึงเรื่องธุรกิจกับการปรับตัวโดยการเอาหลักพุทธศาสนามาปรับใช้นี่นะคะยังไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้พี่ช้างก็ได้พูดเรื่องนี้ให้ฟังแล้วก็ให้ข้อคิดที่ดีนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเราลืมไปนะคะว่าจริงๆแล้วเรามีหลักคำสอนที่สำคัญมาก
ครับ ครับ
ถ้าเรายึดหลักเหล่านี้เนี่ยเราก็อาจจะปรับตัวได้แล้วก็ ไปรอดนะคะ
ต้องรอดครับ เพราะว่าอะไรนะฮะ
<laughs>
ก็เราต้องไม่หยุดหมดกำลังใจนะฮะ
ค่ะ
สิ่งแรกเลยเนี่ย
อา
เกิดอะไรขึ้นมาวิกฤตเราต้องมีสติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องมีกำลังใจตลอดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้แหละฮะทำให้เราอยู่รอดนะฮะ
ค่ะอืม
ยังมีอีกหลายเรื่องนะฮะที่เราจะต้องทำ
ค่ะ
การที่มีการเปลี่ยน Metaverse
อา
นะ Digitalization
ค่ะ
เราต้องหาทางที่จะทำให้คน generation ใหม่ของเราเนี่ย
อา
ที่เราต้องสื่อสารกันรู้เรื่องเนี่ยฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างผมเนี่ยศึกษาเพิ่มนะฮะ
ค่ะ
ศึกษาเพิ่มตลอดผมยังต้องไปเรียนบล็อกเชนเลย ว่าเพราะว่างั้นผมคุยกับลูกไม่รู้เรื่อง
<laughs> ทันสมัย <laughs> Modern
<laughs> ไม่ได้ฮะ
วันนี้ในโอกาสเดียวกันนี้ที่พี่ช้างได้มีโอกาสเป็นได้รับตำแหน่งนะคะเป็นประธานสภาหอการค้าไทยสวิส
ครับ
พี่ช้างคิดว่าเป็นโอกาสในการเปิดประเทศในการขยายตลาดกับประเทศสวิสมากน้อยแค่ไหนคะ
คือผมยังคิดว่าไม่ใช่แค่ประเทศสวิส
อืมในยุโรป
ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพูดจริงๆเนี่ยเป็นประเทศที่มีศักยภาพและโอกาสมาก
ค่ะ
ทั้งโลกนะปัจจุบันเนี่ย หาที่ที่จะมีตลาดและเป็น center ศูนย์กลางในการที่จะลงทุนแล้วก็คือเป็น
ค่ะ
center ของก็คือ Southeast Asia นี่แหละฮะ
ค่ะ
ถ้าเขาเรียกว่า Indo-Pacific
อืม
ก็คือมีไทยเป็นศูนย์กลางเนี่ย
ค่ะ
แต่ไทยเราอุปโลกเป็นศูนย์กลางไม่ได้เราต้องทำตัวเราพร้อมให้เป็นศูนย์กลาง
อาค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเขาอยากมาลงทุนในประเทศไทยผมอยู่กับเพื่อนนักธุรกิจชาวสวิสหลายๆคนผมว่า
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
หลายๆคนนะฮะพร้อมจะเขาไม่ได้เกิดเมืองไทยนะฮะแต่เขาอยากจะมาตายเมืองไทย
ค่ะ เพราะอะไรคะพี่ช้าง
เพราะเขารักเมืองไทย
ทำไมอะคะ
คนไทยเนี่ยมีทุกอย่างที่ดี
<chuckles> ค่ะ
อากาศก็ดีนะฮะ สภาพต่างๆก็ดี
ค่ะ
ใช่แล้วฮะเรามีอะไรต่างๆที่ก็ยังไม่ดีที่เราก็รู้
อืมๆ
แต่เรามีสิ่งที่สำคัญคือเรามีทรัพยากรต่างๆ และก็คือมีความเป็นคนไทยเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
ใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ยแหละ
อา ค่ะ
เราต้อนรับฝรั่งเราต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอย่างดีนะฮะเรามีน้ำใจน้ำใจของเรานี่คือสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครๆก็อยากจะมาอยู่บ้านเรา แต่ถ้าเราปรับตัวของเราเองไม่ได้พร้อมในการ
ค่ะ ค่ะ
ต้อนรับเขาที่เขาจะมาเป็นคนกับพวกเรา ผมใช้ว่าพวกนี้เป็น ทรัพยากรของโลกนะฮะเขาเรียกว่า
ค่ะ
global talent
อา
เนี่ยคือถ้าดึงมาอยู่ประเทศไทยได้
ค่ะอืม
เราจะสามารถจะเกิด innovation สร้างงานต่างๆ ให้คนในประเทศของเราเนี่ย
ค่ะ
มีศักยภาพมากขึ้นอีก
พี่ช้างคิดว่าในการ ค้าขายกับสวิตเซอร์แลนด์นี่นะคะ
ครับ
เราฟังชื่อสวิตเราก็รู้สึกว่าเป็นประเทศที่แพง
ใช่
High End มันมีโอกาสไหมคะที่คนไทยจะขยายตลาดไปที่นั่นและสินค้าอะไรบ้างคะที่น่าสนใจและที่คิดว่าเขาสนใจคะ
ต้องบอกว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นประเทศที่ หนาวตลอด
อาค่ะ
ไม่มีทรัพยากรแต่สิ่งที่เขามีคือเขามีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อา
เพราะเขาต้องอยู่ได้กับสภาวะอากาศที่โหดร้ายมากนะฮะ
รุนแรงค่ะ
มีภูเขาทั้งนั้นเลยฮะ เห็นสวยๆอย่างไงคือภูเขา
ค่ะ
แต่สิ่งที่เขามีคือเขาต้องคิดตลอดเวลา
อืม
เขาพยายามจะทำอะไรต่างๆได้ด้วยตัวเองและทำให้ดีที่สุด
ค่ะ อาค่ะ
Innovation ของสวิตเซอร์แลนด์เลยกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลก
อาใช่ค่ะ
ทั้งประเทศมีแค่ 6 ล้านคนแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะอา
ขณะเดียวกันอยู่ใน center ของประเทศที่มีความขัดแย้งแล้วก็คือเก่งๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
แต่เขาต้องเอาตัวรอดอยู่ได้
เป็นกลางด้วยเป็นประเทศเป็นกลางด้วย
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
คล้ายๆประเทศไทยตรงนี้เราก็ต้องพยายามทำตัว
อา
เราไม่เข้าฝักใฝ่ใครได้แต่
แล้วถ้าเราจะค้าขายกับสวิตอยากจะส่งออกของไปค้าขายสวิตเนี่ยคิดว่าน่าจะทำอะไรกับเขาดีคะที่เขาสนใจ
ฮะ สวิสเนี่ยเขาต้องการของ
ค่ะ
high value
อ๋อของ High Value ค่ะ
เขาไม่สามารถจะขายของที่ คุณภาพไม่ดีอ่ะเพราะเขาต้องการที่ว่าการที่ของดีเนี่ยเขามองว่าของดีคือของถูก
อืม ค่ะ
เพราะถ้ามันใช้ไปยาวๆนานๆเนี่ย
อา อา
มันกลายเป็นว่ามันถูกกว่าของที่ใช้แป๊บเดียวพัง
ค่ะ อาค่ะ
แม่แต่หลายท่านนี่บอกว่าทำไมนาฬิกาก็มีหลายๆประเทศทำในโลก
ใช่
แต่นาฬิกาที่ high value แล้วก็แพงเหลือเกินน่ะ
ๆค่ะ
ก็เป็นสวิสอีกแล้วแหละ
ค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสวิสเลยกลายเป็นสิ่งแรกคือความเชื่อมั่นและความเชื่อถือมันเลยเกิดขึ้นมา
อืม
นะฮะ
ถ้า
พยายามจะลดบทบาทคือขั้นตอนต่างๆที่ยากๆทำให้มันง่ายขึ้น
ค่ะ อืมๆๆๆ
แล้วก็ทำต่อยอดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเรียนการสอนของเขาเนี่ย
ค่ะ
ก็ถูก train มาตั้งแต่เด็ก
อาค่ะ
พี่แอนรู้ไหมว่า เด็กๆของเขาเนี่ยเหมือนเด็กม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยเขาไม่ได้ให้แค่เรียนในโรงเรียนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาฝึกงานไปด้วย
อ๋อค่ะ
ให้เด็กเนี่ยทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยแล้วก็ได้จบเหมือนจบม.6 เพราะเด็กคนนั้นจะได้มีพื้นฐานในการทำงานต่างๆสวิสกับเยอรมันนี่จะเป็นลักษณะเดียวกันนะ
อื มต่างบ้านเรา ต่างกับบ้านเรามากนะคะเรียนอย่างเดียวติวอย่างเดียว
อ๋อ ขออนุญาตไม่คอมเมนต์ <laughs> เผอิญรู้จักกับสวิสเยอะคือประเทศอะไรก็ดีทีดีอีกของเรานะฮะเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ วันนี้พี่ช้างฝากเรื่องของการ
ขนาดเดียวกัน
ปรับตัวเพื่อให้รอดจากโควิดนะคะแล้วเราก็พูดยาวเลยไปถึงเรื่องของการค้าขายกับสวิต
ครับ
อยากจะถามพี่ช้างอีกนิดเดียวค่ะว่า ในความเห็นพี่ช้างเนี่ยถ้าย้อนกลับมาประเทศเราเนี่ยในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยนักธุรกิจอยากได้อะไรจากรัฐบาลบ้างคะ
สิ่งที่ธุรกิจอยากจะได้คือความเชื่อมั่น
ค่ะ
ความเชื่อมั่นว่าเราจะเดินต่อกันไปได้อย่าง
อา
มีประสิทธิภาพ คือเรารู้ว่า ในระบบของเราเนี่ยมีบางอย่างที่เราควรจะต้องปรับปรุง
ค่ะ ค่ะ
ผู้รู้เนี่ยก็ควรจะรู้แล้วก็แก้
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีผู้ที่ไม่รู้ แต่บอกว่าต้องแก้ยังไง
อาค่ะ
คือผมก็ไม่อาจจะ criticize ได้ว่าต้องแก้อะไรบ้าง เพราะผมก็ยังไม่ได้รู้ขนาดนั้น
สงสัยพี่ช้างจะเกรงใจไม่กล้าพูดเอางี้ถ้าพี่ช้างขอได้อย่างหนึ่งที่ให้รัฐบาลช่วยแก้หรือช่วยปรับเนี่ยพี่ช้างอยากขออะไรคะ
ครับ อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เป็นประเทศที่พร้อมรับให้นักลงทุนทุกชาติในโลก
ค่ะ
สามารถรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะฮะ
ค่ะ
สามารถจะทำธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อา ด้วย
ตรงนั้นเนี่ยเราจะดึงคนที่มีคุณภาพมาอยู่ที่บ้านเรา
ค่ะค่ะ
นะฮะบ้านเรานี่มีหลายปัญหาอยู่นะฮะปัญหาคนแก่ก็ดี
อืมค่ะ ค่ะ
ปัญหาขาดแรงงานก็ดี
ค่ะ
ปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยแต่ถ้าหากเราสามารถจะสร้างรายได้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ค่าใช้จ่ายหรือคนที่เราคือเป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยนะฮะที่เราต้องดูแลเนี่ย เราก็ต้อง คือลดเนี่ยลดยากแต่ขณะเดียวกันทำยังไงให้มีรายได้มากขึ้น
ค่ะ อืม
เราก็ต้องเสริมสร้างตรงนั้นนะฮะ
จริงๆขอให้พี่ช้างขออย่างเดียวพี่ช้างขอสลายอย่างเลยนะคะ
<laughs> ก็เผอิญมันเป็นเรื่องต่อเนื่องไงฮะจริงๆอ่ะต้องขออนุญาตว่าอย่าหมดกำลังใจที่จะแก้ไขนะครับ
นะ ค่ะ
เพราะเราเป็นคนไทยนะครับ
ท้าย ค่ะท้ายสุดนี้ ถ้าพี่ช้างอยากจะฝากอะไรถึง คนทั่วไปหรือนักธุรกิจด้วยกันเนี่ยนะคะพี่ช้างคิดว่า ผมก็เจอปัญหามาละหลายคนก็เจอปัญหาจากประสบการณ์ของพี่ช้างเนี่ยพี่ช้างคิดว่าอะไรคือ
ครับ ครับ
keyword สำคัญที่คิดว่าอยาก ฝากถึงทุกคนค่ะที่ฟังอยู่ค่ะ
ครับ คือทุกๆคนเลยนะฮะ สิ่งแรกเลยเนี่ยอย่า หมดกำลังใจ
อย่าหมดกำลังใจ
เหมือนเราหายใจนะฮะ
ค่ะ
อย่าหยุดหายใจ
อย่าหยุดหายใจค่ะ
เนี่ย ตราบใดที่ยังหายใจอย่าหมดกำลังใจ
ค่ะ
และจากนั้นก็เรียนรู้นะฮะเพราะชีวิตคือการเรียนรู้เรียนรู้ไปตลอดชีวิต
ค่ะ อา
และประเทศไทยโชคดีมีพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีคุณค่าในการอยู่
ค่ะ
เพื่อประโยชน์ตัวเราเองและประโยชน์คนอื่นนะฮะก็ฝากทุกคนนะฮะ
ค่ะ
พยายามทำนะฮะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีศักยภาพขึ้นมาและคนรอบข้างของเราก็จะดีและมีความสุขไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็คืออย่าหมดกำลังใจอย่าหยุดหายใจ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดดิฉันว่าจากการฟังพี่ช้างพูดนะคะเราก็จะได้เห็นว่าพี่ช้างปรับตัวมากและพี่ช้างเองก็ไม่ได้คิดว่าปัญหานี้จะหยุด อาจจะเกิดปัญหาใหม่ก็ได้ หรืออาจจะเกิดปัญหานี้ยาวนานต่อเนื่องก็ได้ แปลว่าการปรับตัวการไม่ประมาทเป็นเรื่องสำคัญมากถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็ทุกสิ่งอย่างเราอยู่กับการปรับตัวตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ
จนที่เราไม่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ช้างนฤพล เตชะวัฒนวรรณามากนะคะ ที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ถอดบทเรียนจาก Covid-19 แล้วก็ยูเครนรัสเซียมาให้พวกเราได้รับฟังกันนะคะ คิดเพื่อชาติ The New Chapter สามารถติดตามรายการนี้ได้ทาง TNN2 แล้วก็โซเชียลแพลตฟอร์มของ TNN ทุกช่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น True Digital ID TNN Online หรือว่า Channel อื่นๆของ TNN นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ 20:30 ถึง 3 ทุ่มค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ